สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว นลัทพร ผึ้งทับทิม วันนี้ดิฉันจะมาสาธิตวิธีการตรวจสุขภาพนักเรียนทั้งหมด 10 ท่าค่ะ ท่าที่ 1 กางแขนทั้งสองข้างยื่นออกไปข้างหน้า คว่ำมือกางนิ้วทุกนิ้ว
สิ่งที่ควรสังเกต เล็บยาวสกปรก ผิวหนังบวมเป็นแผล มีตุ่มเล็กๆ มีน้ำใสๆตามง่ามนิ้วมือ ตุ่มสากบริเวณด้านนอกของแขน
ท่าที่ 2 ทำต่อเนื่องจากท่าที่ 1 พลิกมือหงายฝ่ามือ
สิ่งที่ควรสังเกต เล็บยาวสกปรก ผิวหนังบวมเป็นแผล มีตุ่มเล็กๆ มีน้ำใสตามง่ามนิ้วมือ ตุ่มซากบริเวณด้านนอกของแขน
ค่ะสำหรับท่าที่ 3 นะคะ เราจะงอแขนพับข้อศอก และนำมือมาแตะบริเวณเปลือกใต้ตานะคะ แล้วก็เหลือกตาลง ตาขึ้น แล้วก็ซ้าย แล้วก็ขวาค่ะ
สิ่งที่ควรสังเกต ดวงตาแดง มีขี้ตา คันตา ขอบตาล่างแดงมากอักเสบ เป็นเม็ด หรืออักเสบเป็นหนองที่เปลือกตา เปลือกตาบวม เจ็บ
สำหรับท่าที่ 4 นะคะ เราจะใช้มือทั้งสองข้างดึงคอเสื้อลงให้เห็นบริเวณลำคอนะคะ แต่ถ้าเป็นชุดนักเรียนนะคะ เราจะให้นักเรียนปลดกระดุมออกนะคะ เพื่อให้เห็นบริเวณคอ แล้วก็หมุนซ้ายขวา แล้วก็ให้เห็นข้างหน้า แล้วก็ทางด้านหลังค่ะ
สิ่งที่ควรสังเกต เม็ดผื่นคันบริเวณผิวหนังใต้คอบริเวณทรวงอก ผิวหนังเป็นวงวงสีขาวลักษณะเรียบ โดยเฉพาะบริเวณคอ ผิวหนังเป็นวงกลมสีแดงเห็นขอบชัด ผิวหนังสกปรก มีขี้ไคล บริเวณคอด้านหน้าบวมโตผิดปกติ สังเกตต่อมน้ำเหลืองและต่อมไทรอยด์
ค่ะสำหรับท่าที่ 5 นะคะ ให้นักเรียนนำมือขวามาเปิดเผยผมให้ไปทัดหูทางด้านขวานะคะ แล้วหันหน้าไปทางด้านซ้ายค่ะ ส่วนนักเรียนชายนะคะ ให้หันหน้าไปทางด้านซ้ายเท่านั้นค่ะ
สิ่งที่ควรสังเกต มีไข่เหาบริเวณโคนเส้นผม มีน้ำหรือหนองไหลออกมาจากหูข้างใดข้างหนึ่งหรือทั้งสองข้าง มีขี้หูอุดตัน มีแผล ต่อมน้ำเหลืองหลังหูโต
ค่ะสำหรับท่าที่ 6 นะคะ ให้ทำเหมือนท่าที่ 5 ค่ะ โดยเราจะนำมือทางด้านซ้ายนะคะ มาเปิดผมนะคะ แล้วก็ทัดผมไปทางหูด้านซ้ายค่ะ แล้วก็หันไปทางด้านขวาค่ะ ส่วนนักเรียนชายนะคะ ให้นักเรียนชายนะคะ หันหน้าไปทางด้านขวาเท่านั้นค่ะ
สิ่งที่ควรสังเกต มีไข่เหาบริเวณโคนเส้นผม มีน้ำหรือหนองไหลออกมาจากหูข้างใดข้างหนึ่งหรือทั้งสองข้าง มีขี้หูอุดตัน มีแผล ต่อมน้ำเหลืองหลังหูโต
ค่ะสำหรับท่าที่ 7 นะคะ ให้นักเรียนกัดฟันยิ้มกว้าง ให้เห็นเหงือกฟันบนและฟันล่างให้เต็มที่ค่ะ
สิ่งที่ควรสังเกต ริมฝีปากซีดมาก เป็นแผลที่มุมปาก มุมปากเปื่อย เหงือกบวม เป็นหนอง ฟันผุ ผิวหนังบริเวณใบหน้า หน้าผาก แก้ม ดวงเป็นวงขาวๆเรียบ หรือเป็นวงแดงที่ขอบชัด
ค่ะสำหรับท่าที่ 8 นะคะ ให้นักเรียนอ้าปากกว้าง แลบลิ้นยาว และออกเสียง R แล้วก็เอนศีรษะไปข้างหลังเล็กน้อยค่ะ R
สิ่งที่ควรสังเกต ลิ้นแตก แดง เจ็บ หรือเป็นฝ้าขาวๆ ฟันผุ แผลแดงอักเสบบริเวณเยื่อบุจมูก มีน้ำมูกไหลบริเวณจมูก ต่อมทอนซิลโต
ค่ะสำหรับท่าที่ 9 นะคะ ให้นักเรียนนะคะ แยกเท้าทั้งสองข้างนะคะ ออกจากกันห่าง 1 ฟุตนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนหญิงนะคะ ถกกระโปรงขึ้นนะคะ ให้เหนือหัวเข่ามาค่ะ ส่วนสำหรับเพศชายนะคะ ให้แยกเท้าทั้งสองข้างห่างกัน 1 ฟุตค่ะ
สิ่งที่ควรสังเกต แผลบริเวณเข่า หน้าแข้งและน่อง ตุ่มพุพองบริเวณหน้าแข้งและน่อง ความผิดปกติของฝ่าเท้า ความพิการของขา ทรวดทรง รูปร่าง
ค่ะสำหรับท่าที่ 10 นะคะ ให้ทั้งนักเรียนหญิงและนักเรียนชายนะคะ กลับหันหลังนะคะ แล้วก็ให้ผู้ตรวจนะคะ สังเกตบริเวณหลังนะคะ แล้วก็เดินไปข้างหน้าค่ะ แล้วก็เดินกลับหันหลังนะคะ แล้วก็เดินไปหาผู้ตรวจค่ะ
สิ่งที่ควรสังเกต แผลบริเวณเข่า หน้าแข้งและน่อง ตุ่มพุพองบริเวณหน้าแข้งและน่อง ความผิดปกติของฝ่าเท้า ความพิการของขา ทรวดทรง รูปร่าง